ກັບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກັບສະບายดีเด้อ สบายดีทุกคนเบิดสมองสุบอนเนาะสบายดีสบายดี มื้อนี้มาหันระบาวแดงคือเก่าพี่น้องดีๆออโต้ไทย
สบายดีพี่น้อง
มาหาบ่าวเทิน FC บ่าวเทินว่าเอ้ยบ่ได้เด้บ่าวเทินสิเฮ็ดคลิปว่าซั่น
โอ้โหยามได้คือกัน
อยากให้บ่าวเทินกลับมาเฮ็ด YouTube เด้ว่าซั่น
จิกสิกลับหรือบ่กลับ
ลาวคือสิบ่กลับดอกพี่น้อง ลาวคือสิบ่กลับดอกเพราะว่าคนเบิ่งลาวมีแต่100 200คนลาวอะ
มันอีกอย่างมันก็เบื่อน้ำแน่พี่น้อง เบื่อเฮาได้ใจเฮาบ่เห็น
เอาแม็กตัวใดไปใส่ยางนี่ วิวตัวใด
จักแม่นะเดี๋ยวทำสบายบ่ต้นนี้บ่วะ
วิวหาหู นี่245นี่อ่ะ ตัวนั้นดิ กอันเดียวกันนี่แหละนี่ โอ้ตัวนี้6รูตัวนี้6รู เอาหาหู ใส่ยางไว้บ่ลูกค้ามาเอาบ่นี่
แม่นลูกค้ามาใส่ งานแล้วก็ส่งไปฮอดในเมืองแหละมันเสี่ยง
ตัวพี่น้องงามอีหลี แจ่มวับเลย
สุกเอาหมอนออกแท้ เอาหมอนออกไป หมอนไปไหน
เด้ตัวนั้นก็หาหูนั่นนะ แจมพี่น้องแจม
มีสีแดง
เอาสีแดงเอามาให้ยังเบาเทิน นั่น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  หน้าใส่ขาวหลังใส่แดงว่ะพี่น้อง
<laughs> ไล่กัน ใส่สองสีแบบเท่เลย
เขาก็จีห้าลั่นแล้วรถตลกแล้วว่าแล้ว อันหนึ่งตัวใดโมเมนต์ตัวน่ะบ่ดูตัวใด
ตรงไหนนะอิน
แมนบ่ตัวน่ะ
ไปเบิ่งดูดิวแม่นบ่
บ่แมนบ่แมน แมนบ่แมนเออ
แม่น
เด็กสั่งอะเด็กสั่งร้านในดีดีออโต้มีแต่ผู้หน้าตาดีๆเด้พี่น้อง
ใช่
ผู้สาวสิบ่เอาน้ำแทงรถเจ้าของบ่เนาะ
สาวมายังได้มีแตะกีดแบบเดียว
บ่ใส่พริก
สาวมายังได้วิธีกินบ่าวเดียว
เดี๋ยวก็เอาตะปูเว้ย เดี๋ยวก็เอาตะปูจอยางรถเจ้าของแล้วอยากมาจอดรถ
มาทางไหนกับบ่าวดิวผัวกูบ่าวดิวผัวกู
ฮะ
ตายแล้ว มาทางไหนกับบ่าวดิวผัวกูบ่าวดิวผัวกู
ผู้สาวบ่
เออ
ผู้สาวใส่มานะ
ผู้สาวแล้ว มาซื้อแล้วเห็นแล้ว
ผู้สาวมาแต่งรถนี่
บ่นะ สาวมาซื้อของเดี๋ยวซื้อขนมสลี
งามบ่
งามแล้วเดี๋ยวเอาดูบ่ ฮะ
ใส่ด้วยแม่เอารถออกมาใส่ด้วยแม่
กูมีในการ
โอ้ ดีโตะนอนพี่น้องเอ้ย อ้าวโตดเป็นหยังไงนะย่านเฮาใช่บ่
มาไก่กูยังกลับได้นี่นะ
เอ้ย
สบายดีพี่น้อง อย่ามาใกล้ที่ หมอนี่
แลนปุ๊บแต่แม่ไม่อยู่แฮงย่านนี่
จะมาแผ่บ้านหมู่
ไฟติดเดี๋ยวนี้โอ้ย เขาบ่ได้ติดก็ว่าเขาติด
เขาว่าติดอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ไผว่าติดน่ะเดี๋ยวนี้
เทิน
แค่ ไปนั่งกินข้าวใกล้เสียถอยเสียถอยก็จักติดหรือบ่ติดบ่จักซื่อ
น่า
ๆบ่ฮู้ซื่อว่าติดหรือบ่ติด
อย่ามาใกล้น้องเด้อ เป็นอะไรนะ
เขาบ่ให้ถ่ายลูกเขาซ้ำพี่น้องเอ้ย เขาย่านลูกเขาติดโควิดเขาว่า ขัวโควิดเอ้ยเนาะ
ไม่ใช่คนสร้างการเนาะ
เขาฮอดไว้เขาใกล้ลูกเขาบาดนี่ ดีโตะพี่น้อง ดีโตะเบบีดีโตะนอนนอนหลับ
นะครับเดี๋ยวเคี้ยวนิดหนึ่ง หนาเนาะ ไม่เป็นไรละลูก
ตั้งถ่ายรูปลงเพจพี่น้อง
นี่มาทุบมันลง เรื่อง ต้องมีแต่ฝุ่นเนาะขนาดอยู่ในกดในห้อง
กระจกขนาดอยู่ตู้กระจกยังได้เสร็จคู่มือคู่มือ วิวหาลูพี่น้อง
ทำการมาสิ
ลายยางกับรีดน้ำฝนได้ดีเลยลายแบบนี้ก็
จะส่งปักซี่
รีดน้ำได้ดี
ส่งปักซี่วะ
ส่งลงปากเซ่พี่น้องส่งลงแข้งปากเซ่ มาแวะเล่นน้ำไอ้บ่าวเทินพี่น้องมื้อนี้ บ่าวเทินกำลังไอ้ ทำงานเฮ็ดเวียกอยู่
งานดีๆออโต้ ก็เป็นบริการ อยู่ไทยอยู่ไทยกับบ้าน
อีหยัง
มาชัยภูมิมา
เป็นมาจากไสยภูมิ
ไป
เป็นมาเอาเมียอยู่นี่แน่นอนแดง
เอาเมียอยู่บ้านอัน
มันใหม่บ่แถวประชุมบ่
ถามประชุม
คนไทย
แมนทางไสยภูมิคนมาใส่แม็กทางหานเท่าเนี่ยพี่น้องไป
พี่น้องทางประเทศไทย
แมน
ชัยภูมิมาเอาเมียอยู่ลาว มาแต่งรถอยู่ลาวอีก
เนี่ย
ขนไปใส่ขนไปใส่
แต่ที่ แต่นะ
มีหนาล้างเลยเชิญ
ฮะ
นอนหนาลองล้างเลย
ไม่เอาอะไร
ตั้งเบิกเลยลุงหัวตัวนั้นหลัง
ได้หลังขนาดนะสูงเทะเลอะ นะอะนะ
เอาล้างเสร็จก่อน
ล้างมือ
เดี๋ยวล้างเสร็จก่อน
ล้างไปก่อนเนาะ
ล้างใส่
บ่าวเทินเตรียมการใส่ยาง
เป็นสียังไงแดง
สีผ้า
สีฟ้าเนาะ
พี่ออกพี่เขาเด้อสองหก สองสามพี่ออกพี่เขา
แต่เป็นด้านขวานะ
โอ้สมัยกัปตันเฮ็ดนี่นะโอ้ยพี่น้องบ่ให้ว่าเอาโลดความไวนะ
ธรรมดาก็ได้หัวส่งลูกค้า
ขอบ15พุ่นดอกไอ้ตุ้มตุ้มตุ้มไก ควบพวกควบออกโลด เออ
จุดเกษียณ ทำได้ดี ทำช่วยกัน
เยอะหนึ่งเด้ไอ้แดง
ดู
นี่ก็เอา
ยางบางแต่ยากก็ยางบางคือยางหนา
สองคน
เอาเลยก็ลงให้ลง นั่นมันรถดิ
แข็งจริงทุกคน นี่รถทำไม
ไม้เริ่มไม้
นะเอาบ่อยู่
ไปเจอตัวหนึ่งแล้วลงแบบเจอ งัด ยังมือสอง เอาเล็กเอา มันอยู่กระแทกเลย
เสียงอันนี้มันบ่แม่นกระแทกกับอันนั้นเลย
บ่
นี่เสียงอันนี้ต่ำนะ เสียงเล็กงัด
ยางมันพี่ยางมันต้มลงไป
เนาะมีสายมาแต่ใส่
เรียบร้อยพี่น้อง ไป โอ้โห มีแต่เติมลม
ตัวนี้จากด้านขวา
เติมแม่ลมน่ะ
เอาเดี๋ยวตามลง
หอยเชอรี่บ่มีเลยเนาะแดงปีนี้เนาะ
นี่คันนี้นี่น้อง
ฮะ
น้องอยู่น้อง
เออน้องมองนี่นะหน้ามองเนี่ยว่าเขาทุ่มไปเลย น้องตื่นว่ะ
นี่เป็นด้านซ้ายแล้วเนาะ ด้านซ้าย
เบิ่งปีมันน่ะ ปีออกปีเข่าละจบ เบิ่งปีมันวะ ตัวหนึ่งเอาปีออกตัวหนึ่งเอาปีเขา ตัวหนึ่งเอาปีออกตัวหนึ่งเอาปีเขา บ่าวเทินก็เริ่มทำงานเริ่มคล่องเริ่มเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคมาฮอดเท่านี้กัปตันกับสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี